เอาละครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมครับผม MtheRipper และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Modern of Warship เกมโปรดของผมเองครับผมเย้ เอาล่ะก็เป็นเกมที่ผมก็ชอบเล่นนะเพราะว่าเป็นเกมที่รู้สึกว่า มันสนุกดีแล้วมันแบบว่าท้าทายดีหลายอย่างคือมันเล่นแบบ 5v5 และเป็นเกมเรือรบที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบมันด้วย <laughs> ชอบมากเลยแหละ สำหรับ คลิปในครั้งนี้นะครับผมคนใจดีช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมและอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบมากๆหรือว่าอะไรมากก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะนั่นแหละเดี๋ยวจะได้แบบว่าเวลาผมทำคลิปมาก็อาจจะได้ลงให้ดูนะครับผมถ้ามีโอกาสได้ จะลงนะครับผมเพราะว่า <laughs> นานๆทีผมจะได้ลง คลิปหรือบางช่วงคือถ้าเกิดว่าผมไม่มีเวลาว่างผมก็อาจจะแบบ ไม่ได้ลงอะนะ งั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็ไป เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับเราก็ตัดเข้ามาอยู่ในเกมนะครับผมก็ผมจะปล่อยเครื่องบินผมไปก่อนเลย โอเคไปเช็คดูสำรวจก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะ เข้าไปบวกเราต้องเอาเครื่องบินไปเช็คก่อน ใช่ครับเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเช็คว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนอะไรยัง ไงเราจะได้แบบว่าส่องก่อนไป ก็ด่านนี้ก็น่าจะเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะลำบากผมอันนั้น มีการแจ้งมาแล้วว่าเรือมีเรือลำนึงที่ โอ้มันยิงตรงโอ้ โอ้ตาย สวยเลย โอ้ย แบบบอกได้เลยว่า นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่น โดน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 เยอะ โดนเยอะต่อ damage ต่อ damage โดนทุกดอก โดนทุกดอกช็อตนี้โดนทุกดอก โอ้ เรือโดนเรือโดนเรือโดนกลับไปที่เรือก่อน เรือโดนอย่างนี้ถอยก่อน ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาข้าไม่ดี แตกแล้วเหรอ โอ้ยแตกแต่เหมือนเราจะไม่ปลอดภัย เราจะไม่ปลอดภัยเอา เราจะไม่ปลอดภัยเอา เจออย่างนี้เรา เฮ้ยเรือเราโอ้โห โอ้ย อย่างนี้แตกแน่ๆ แต่ไหนจะตายทั้งที แต่ไหนจะตายทั้งทีขอเอาให้สุดนั่นแหละ นั่นแหละเรียบร้อยไปแตกลำหนึ่ง เราจะสู้เราก็ต้องเอาให้สุดเลยนะ มาดูเรือลำของเพื่อนเราบ้าง จะไหวไหมล่ะนั่น เยี่ยม เอาละไม่รอช้าก็มาอีกเกมหนึ่งกันเลยนะครับผมเกมเมื่อกี้บอกได้เลยว่า เฮ้ยเดี๋ยว ส่งไปเช็คเฉยๆก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อย จริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะเพราะว่า คือช่วงเนี้ยผมก็มักจะพูดไม่ค่อยเก่งแล้ว พูดไม่ค่อยเก่งเมื่อก่อนนี้พูดเก่งเอามา นั่นเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เคลื่อนย้ายเลย อยู่ที่เดิมไม่ได้เราจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ โอ้ เพื่อน โดน เอาละมาแล้วโว้ย เรือถอยลู เต็มเต็มเลย นั่นแหละแตกหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไม่โดนเลยสักนัดไม่โดนเลยสักดอก โอ้ยแต่มันเรือเร็วอ่ะเรือเร็ว เรือร้อยไปนาน โอ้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 
Damage control parties all aboard.
โอ้ยโอ้ยเหลือลำเดียวเหลือลำเดียว เหลือลำเดียวเหลือลำเดียวแล้ว โอ้ยยิงกับทางนั้นอยู่ พอไม่เป็นไรนะ รู้สึกว่าเครื่องบินผมนี้คือ damage จะน้อยนะเพราะผมไม่ได้อัพเต็มอะไรขนาดนั้น เอาละเดี๋ยว นั่นแหละเรียบร้อย เรียบร้อยไปเลยครับผม ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เล่นแค่2เกมพอนะ เกมแรกก็ เราก็เอาไม่อยู่นะส่วนเกม2ถือว่าเราทำได้ดีอยู่เลยแล้วก็ แหมเป็นเกมที่ก็ถือว่าสนุกอยู่ แล้วก็กลยุทธ์การวางแผนอะไรนี่เยอะมากเลยครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผม ผมอาจจะไม่ได้มีลิงก์ตัวเกมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใส่ลิงก์ ตัวเกมให้ดูกันแล้วกันนะครับผมก็โอเค ก็ถ้าใครสนใจก็ ลิงก์ข้างล่างก็มีนะครับผม Play Store ก็ไปโหลดกันได้นะครับผมเกมนี้ถือว่าสนุกมากเลยเอาละ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอบคุณ กับเวลาที่พวกคุณเสีย เวลามาดูช่องผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ